แต่ดูเหตุนี้ก่อนนะฮะที่นครศรีธรรมราชนะครับท่านผู้ชมครับไปเจอศพผู้ชายคนหนึ่งนะฮะถูกไฟดูดเสียชีวิตในพงหญ้าริมถนน
ค่ะ
ญาติบอกผู้ตายเนี่ยเขามีประวัติเรื่องของเสพยาเสพติดกับลักขโมยนะฮะคาดว่าอาจเข้าไปขโมยของแล้วถูกเจ้าของบ้านเนี่ยที่วางสายไฟฟ้าดักเอาไว้เนี่ยนะฮะก็ไปโดนไฟแล้วดูดเสียชีวิตหรือเปล่าแล้วก็เอาศพเนี่ยมาโยนทิ้งเอาไว้
ถูกเล่ไปข้างหน้ามีไหม
ครอบครัวของผู้ตายก็ร้องไห้นะฮะด้วยความเสียใจหลังจากเจอศพของต้นนะครับต้นนี่เป็นชายหนุ่มอายุ22ปีนะฮะชื่อจริงชื่อจิรกิจอักษรแก้ว เสียชีวิตในสภาพนอนคว่ำหน้านะครับ
ไปข้างหน้ามีไหม
อยู่ที่พงหญ้าริมถนนในพื้นที่ตำบลปากพูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะฮะ ในสภาพศพเนี่ยก็คือไม่ใส่เสื้อนะครับใส่กางเกงขาสั้น กางเกงขายาวของเขาเนี่ยไปกองอยู่ที่ปลายเท้านะฮะ แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ากางเกงขายาวตัวนี้เป็นของใครด้วยนะฮะแต่มันมีกางเกงขายาวกองอยู่ปลายเท้าของต้นนะครับ มือขวาของต้นเนี่ย มีลักษณะเกร็งแล้วก็ไพร่อยู่ที่หลังไพร่หลังอยู่นะครับ จากการชันสูตรเบื้องต้นเนี่ยพบ มีร่องรอยการถูกทุบที่ศีรษะแล้วก็ใบหน้าแล้วนี่ฮะซ้ายมือนะครับท่านผู้ชมครับ ที่ศพของผู้ตายนะฮะมีรอยไหม้จากไหล่ซ้ายยาวมาตามหลังนะครับแล้วก็พบรอยไหม้ที่ใบหน้าถึงจมูกด้วยนะฮะคาดว่าเกิดจากถูกกระแสไฟฟ้าช็อต แล้วมีรอยบาดแผลลวดหนามที่แผ่นหลังด้วย คาดว่าแผลน่าจะเกิดจากการที่ผู้ตายเนี่ยมุดรั้วลวดหนามที่ เจ้าของพื้นที่เขาอาจจะปล่อยกระแสไฟฟ้าไว้เพื่อดักขโมยนะฮะ ทำให้ไฟฟ้าเนี่ยช็อตจนเสียชีวิตนะครับ หลังเกิดเหตุคาดว่าต้นอาจตกใจนะฮะไม่ใช่ขออภัยเจ้าของที่นะฮะที่ปล่อยไฟเอาไว้เนี่ยอาจจะตกใจ ก็เลยตัดไฟแล้วก็ รื้อสายลวดที่ปล่อยกระแสไฟออก แล้วก็คงจะเอาศพ ของต้นเนี่ยใส่กระบะแล้วเอาศพมาโยนทิ้งริมถนนเพื่ออำพราง เพราะพบรอยล้อรถกระบะเป็นทางยาวสัก2 เมตรด้วยนะครับคาดว่าจะเป็นรถของคนที่ก่อเหตุนะฮะ ส่วนรอยเลือดที่ใบหน้าของต้นเนี่ยคาดว่าไม่ได้เกิดจากการถูกทำร้ายร่างกายนะครับแต่อาจเกิดจากการถูกไฟฟ้าช็อตจนเลือดไหลออกทางปากนะครับ เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด 01:02 น.คืนที่ผ่านมานะฮะท่านผู้ชมครับ ต้นนะฮะ ใส่กางเกงขาสั้นไม่ใส่เสื้อนะครับเหมือนกับที่เจอศพเลยนะฮะ เอาผ้าคลุมศีรษะเดินออกมาจากบ้าน จากนั้น 02:00 จะเห็นกระบะสีขาวเป็นกระบะต้องสงสัยนะฮะ ขับผ่านไปยังซอยจุดที่เจอศพ แต่ก็ อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะฮะคันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องก็ได้นะฮะเป็นแค่ต้องสงสัยนะครับ เราได้วงจรปิดตรงข้ามจุดเจอศพนะครับ ตี 5:30นะฮะ จะเห็นแสงไฟคล้ายรถกระบะเนี่ยวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านแต่ก็ไม่ชัดเจนว่าเป็นรถของใครอะไรยังไงนะครับ เพราะทางตำรวจเองก็ ตรวจสอบช่วงเวลา ตี 5:30ถึง ตี 5:42เนี่ยเป็นช่วงที่มีพระรูปหนึ่งบอกว่าเจอศพนะฮะ จากนั้นเราไปตรวจสอบวงจรปิดอีกมุมหนึ่งทางเข้าออกใกล้กับจุดพบศพนะครับ ตี 5:41ถึง ตี 5:57นะครับ ก็ไม่มีรถวิ่งเข้าออกในช่วงเวลานี้เลยนะฮะ เรายังได้วงจรปิดในชุมชนอีกมุมหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปยังจุดเกิดเหตุนะฮะตั้งแต่ช่วง ตี 1ถึง ตี 5ของ12มิถุนายนนะฮะก็คือคืนที่ผ่านมาเนี่ยแต่เข้าวันที่12แล้วจะดูว่ามีรถยนต์ที่บรรทุกศพหรือว่ามีลักษณะน่าสงสัยอะไรยังไงผ่านไปบ้างหรือเปล่า มีรถยนต์เนี่ยผ่านจุดนี้นะฮะ6คันด้วยกัน ตี 2กระบะสีขาวนะครับ ตี 2:04 นาทีกระบะสีดำ ตี 2:14 นาทีก็กระบะสีขาว ตี 4:11นี่ก็รถเก๋งสีขาว ตี 4:30รถกระบะสีบรอนซ์แล้วก็ตี 5:07 นาทีเนี่ยกระบะสีดำนะครับ วันนี้น้องกั้งพัชรวรินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา ไปที่วัดศรีมงคลนะครับญาติรับศพของต้นเนี่ยมาประกอบพิธีทางศาสนาที่นี่ แน่นอนแล้วฮะญาติพี่น้องก็ โศกเศร้านะครับน้องสาวคนเล็กแล้วก็พ่อของต้น นี่ก็ยังทำใจกันไม่ได้ พ่อของต้นบอกว่าพ่อทำอาชีพออกเรือประมงนะฮะนานๆจะกลับบ้านปกติลูกชายเนี่ยจะอยู่กับน้องสาวคนเล็กนะอยู่กัน2คนเมื่อคืนนี้พ่อไปอยู่บ้านของ ภรรยาใหม่นะฮะ เพราะว่าแม่ของต้นเขาเนี่ยเขาเสียชีวิตไปตั้งแต่ปี61นะครับ จนกระทั่งเช้าก็ขี่จักรยานยนต์กลับมาที่บ้านนะครับระหว่างทางเห็นคนมุงดูอะไรกันอยู่ก็เลยจอดรถดูเอ้ากลายเป็นว่า ลูกชายตัวเองนอนเสียชีวิตอยู่ข้างทางพ่อบอกพ่อเสียใจมากถ้าเมื่อคืนพ่อกลับบ้านนะเชื่อว่าต้นเนี่ยคงไม่ออกไปไหน ยอมรับว่าลูกชายมีพฤติกรรมลักขโมยเสพยาเสพติด ติดยาจนมีอาการป่วยทางจิตเวชเคยพาไปบำบัดรักษาแล้วได้ยามากิน เมื่อหลายปีก่อนลูกชายเคยอาการกำเริบใช้มีดทำร้ายพ่อมาแล้วแต่โชคดีพ่อไม่เป็นอะไรมาก หากลูกชายไม่เสพยาเนี่ยอาการเขาก็ปกติดี ส่วนเรื่องลักขโมยเชื่อว่าลูกก็ไปขโมยของชาวบ้านเพื่อหาเงินไปซื้อยามาเสพนั่นแหละ พ่อก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะมีอาชีพออกเรือประมงไงน้อง
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านใช่ไหมไปทีก็โอ้โหหลายวันเตือนลูกแล้วเจ้าหน้าที่ก็ตำรวจก็มาจับไปหลายรอบแล้วแต่มันก็วนลูปอยู่งี้นะฮะถ้าอาการกำเริบเนี่ยลูกก็จะเนี่ยไปต้องไปหาขโมยของเขาเพื่อเอาเงินเนี่ยไปซื้อยามาเสพเนี่ยมันจะวนอยู่งี้ เรื่องที่เกิดขึ้นหากเป็นเรื่องที่ลูกชายไปขโมยของของชาวบ้านเขา ส่วนตัวมองว่า เจ้าของที่นะหรือเจ้าของบ้านก็ควรจะแจ้งตำรวจหรือจับลูกชายส่งตำรวจ ไม่ควรทำร้ายกันถึงตายขนาดนี้ยืนยันว่าชุมชนแห่งนี้ไม่มีใครปล่อยกระแสไฟฟ้าที่รั้ว หรือว่า ตามที่ขึงเอาไว้ตามพื้นที่ นะส่วนหินเล็กๆที่อยู่ในกำมือลูกชายเนี่ยพ่อมองว่าละแวกนี้มีลานหินแบบนี้หลายจุดนะครับเชื่อว่าต้องมีคนร้ายมากกว่า2คน แล้วต้องมีการวางแผนไว้ก่อน
คือว่าบางทีเพราะว่าถ้าเขาไม่เล่นยานะเขาจะนิสัยดีมาก็อยู่ที่บ้านแต่ถ้าเขาเล่นรับเทไปสักเม็ดสองเม็ดสองเม็ดเขาจะลุกคือว่าเขาจะมั่วในบ้านนะคือบางทีไปเปิดน้ำ บางทีก็ผ่านนะได้หมดในบ้าน ครับต้องมีคนทำต้องมีคนทำ เพราะว่า เหมือนว่าคนเราบางทีมันบาดมั่งคือว่า เหมือนว่าผมก็เหมือนอะไรเหมือนว่าสมมติว่าโทษนะน้องมาลักของผีนึงครั้งนึงนะผีไม่ว่าไร น้องมาลักของนี่ร้องผีก็ไม่ว่าไรแต่มาลักไล่ก็ลงแล้วผีก็มันใช่ แต่ว่าบางทีจากของบ้านก็อาจจะไม่ทำเองก็อาจจะจ่ายเด็ก
ขณะเดียวกันน้องคนเล็กของผู้ตายที่อาศัยอยู่บ้านเดียวกันกับผู้ตายนะฮะบอกว่าเมื่อคืนนี้พี่ชายบอกว่าอยากกินมาม่า เธอก็ต้มมาม่าให้พี่กินนะแล้วเธอก็ไม่สบายก็เลยกินยาแล้วนอนหลับไป เลยไม่รู้ว่าพี่ชายออกไปจากบ้านตอนไหนมารู้อีกทีตอนเช้าพ่อบอกพี่ชายเสียชีวิตริมถนน มั่นใจว่าต้องมีคนร้าย ทำร้ายพี่เธอแล้วก็เอาศพไปทิ้งอำพรางแน่นอน แม่เลี้ยงของผู้ตายนะฮะบอกว่า เลี้ยงผู้ตายมาตั้งแต่เด็กเลยนะฮะเพราะว่าแม่ของเขาเสียชีวิตไปหลายปีแล้วนะครับ ที่ผ่านมาเธอก็เอือมละอากับพฤติกรรมของต้นที่เป็นลูกเลี้ยงเพราะหลายครั้งเธอต้องไปไถ่ข้าวของที่ต้นเอาไปขายเอาไปจำนำ เพื่อเอาไปคืนเจ้าของเขาที่ต้นไปขโมยมา แล้วก็แจ้งชาวบ้านเสมอว่าถ้าเกิดลูกเลี้ยงไปขโมยของอีกเนี่ยแจ้งตำรวจจับได้เลยหรือมาบอกเธอก็ได้
เราที่สาม ร้องอย่าทุบอย่าตีมันนะปันปลือก็โบ๊ะหลงๆกันไปฮัลเลยถึงบอกตอนนี้อย่าไปเอาของมันนู่นมันนี่นะอย่าไปเอามันก็ธรรมดาเนาะมู่เล่นยา
ค่ะมันจะเกี่ยวโยงกับการแกจะไปขโมยของใคร
ไอ้นั้นก็ถูกก็ได้ ไปขโมยของเขาแล้วมันก็ผิดใช่ไหมแต่ว่าไม่ถึงทำกับตายอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ขณะเดียวกันนะฮะระหว่างที่ น้องกั้งกำลัง จะสัมภาษณ์ พระนะฮะหลวงพ่อที่มาเจอศพคนแรกเมื่อเช้าเนี่ยอยู่ชาวบ้านในพื้นที่ก็เดินเข้ามาหาทีมข่าวนะครับ แล้วก็บอกว่า ตัวเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เสียหายที่ต้นเนี่ยเข้าไปขโมยของไปค้นของในบ้านเมื่อ3 วันก่อน แต่ไม่ได้อะไรไปนี่พี่ท่านนี้นะแกมาบอกนะฮะ แล้วที่ผ่านมาต้นเนี่ยเข้าไปขโมยของขโมยมะพร้าวของเธอเนี่ยมาหลายรอบแล้ว ส่วนที่มาที่วัดเพราะต้องการมาดูหน้าศพ เพราะเธอบอก เธอแค้นที่ต้นเนี่ยไปขโมยของของเธอมาหลายรอบ แต่ก็ไม่เคยคิดฆ่าเขานะ แล้วไม่มีส่วนได้ส่วนเสียไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของต้นในครั้งนี้ด้วย
เพราะไปติดยา
ทำแกเนาะแม่เนาะ
ไม่รู้ว่าแกทำแกแต่ก็สมควรให้มันตายแล้วแผ่นดินจะได้สูงขึ้น
โอเคแหละแม่น่ะเคยเป็นผู้เสียหายจากเขา
แม่เสียหายแม่แค้นแม่มา
จาก
ทำแค้น
เอาแม่อย่างนี้นะ
แม่ไม่เอาสิกรรมให้
คือพอเป็นไปได้ไหมว่าแกอาจจะโดนทำร้ายเพราะแกไปลักขโมยอย่างนี้เป็นไปได้ไหมแม่จ๋า
ไปได้50% เพราะไปติดยาไม่รักของเขาเขาทำร้ายมันก็ไม่แน่
บางทีตื่นนะถ้าทำกันนั้น
ใช้แม่ตามเพราะใช้ไม่ได้ตามเพราะใช้ตัวคนเดียว
พระประพันธ์นะฮะท่านเป็น พระลูกวัดศรีมงคลนะครับท่านบอกว่าช่วงตี 5:40 วันนี้ ก็ออกบิณฑบาตนะครับตี 5:50 ก็เดินทางเดินบิณฑบาตเนี่ยก็ไปเจอร่างของต้น นี่ขวามือนะฮะภาพวงจรปิดเมื่อเช้าที่ หลวงพ่อท่านออกเดินบิณฑบาตนะฮะ ตอนตี 5:40 ก็ไปเห็นร่างของต้นแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้สังเกตว่าเป็นร่างคนนะครับเห็นเหมือนกับเป็นคล้ายๆกับถุงดำวางอยู่ก็ยังคิดว่าเอ๊ะเป็นถุงขยะหรือเปล่า ก็เดินผ่านไป ทีนี้พอเดินไปถึงปากซอยเนี่ยก็ให้โยมที่มาใส่บาตรเนี่ยลองเดินไปดูหน่อยลองย้อนไปดูหน่อยว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรกันแน่ พอชาวบ้านไปดูถึงพบว่าเป็นศพจริงฮะขณะเดียวกันต้นเนี่ยนะครับทางพระประพันธ์ท่านบอกว่าเมื่อหลายเดือนก่อนต้นเนี่ยเคยมาขโมยเครื่องสูบน้ำของวัดไปขายด้วยนะครับ แต่คนที่รับซื้อเขาไม่ซื้อนะฮะที่จะเอาไปขายเขาเนี่ย แต่ให้ต้นเนี่ยวางเอาไว้ แล้วมาแจ้งวัดให้มารับเครื่องสูบน้ำกลับไปเพราะคนแถวนี้เขารู้จักพฤติกรรมของต้นดีเวลาเอาข้าวของมาขายเนี่ยคือไปขโมยชาวบ้านมาทั้งนั้น เพื่อเอาเงินเนี่ยมาซื้อยาเสพติดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่แน่ใจว่าใครจะเป็นคนทำนะฮะแต่ยืนยันว่าชาวบ้านแถวนี้ ไม่มีใครปล่อยกระแสไฟฟ้าตามรั้วเพราะไม่มีใครเลี้ยงวัว
ก็นี่แหละลักษณะประเภท ขึ้นบ้านก็นิดนุกหน่อยฮัดบ้านก็ธรรมดา เอาขโมยเมื่อก่อนเขาก็เคยขโมยเครื่องสูบน้ำวัด อันนี้ก็ตามไปจับได้
อาจจะเอาไปซื้อยาเสพติดอะเนาะ
ก็ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะโยม
ค่ะเห็นคุณพ่อพี่ต้นบอกว่าแกสติไม่ค่อยดีถูกไหม
ใช่เยอะๆมันก็หลอนนะพวกนี้มันก็คล้ายๆกับคนสติไม่ดีอ่ะ
ค่ะค่ะก็อาจจะไม่ได้ทำงานก็ลักเล็กขโมยน้อยของชาวบ้านไปซื้อยา
ก็ นี่แหละนี่แหละใช่ใช่ใช่
อะไรประมาณนั้น แต่แกไม่เคยทำร้ายอะไรใครเนาะ
ไม่มีไม่มี
ตอนที่ หลวงพ่อเดินไปบิณฑบาต ได้สวนกับรถกระบะอะไรต้องสงสัยไหมคะ
ไม่มีเลย
เงียบกริบเลย
ใช่
เห็นแต่คนนอนอยู่
ใช่เดี๋ยวก็มีอยู่คนเดียวนี่แหละที่เดินอยู่ แต่ยังไม่ได้เข้าไปดูหรอกเดินก็อยู่คนละฝั่งถนนกัน
เดินสมมติว่าแกนอน
เบื้องต้นชุดสืบสวนภูธรภาค 8 นะฮะแล้วก็สภ.เมืองนครศรีธรรมราชนะครับแกะรอยกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านเพื่อหารถยนต์ต้องสงสัยอยู่นะครับ ก็ผู้ตายก็พฤติกรรมอย่างที่บอกแล้วฮะจะชอบมุดรั้วเข้าไปขโมยของชาวบ้านนะครับคาดว่าอาจจะมุดรั้วเข้าไปขโมยของในบ้านหลังหนึ่งแถวนั้นนะครับ หลังเพราะว่าที่แผ่นหลังนี่มีรอยแผลคล้ายถูกลวดหนามเกี่ยวนะครับ ผู้ตายก็อาจจะไปโดนกระแสไฟฟ้านะครับช็อตเอานะฮะ ด้วยความกลัวเจ้าของบ้านก็เลยเอาร่างเนี่ยขึ้นรถ นะ อาจจะเป็นกระบะหรือจักรยานยนต์พ่วงข้างไปทิ้งริมถนนนะครับ ก็ต้องไปไล่สืบสวนสอบสวนต่อนะฮะว่าจะเป็นใครหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดมีจริงๆเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยตำรวจบอกว่าเจ้าของบ้านหลังนั้นจะมีความผิดนะฮะแม้ผู้ตายจะเข้าไปขโมยของนะครับ ก็คือความผิดฐานประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพนะครับ